จริงๆ คนไข้เนี่ยได้รับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติมาทั้งหมด3รอบละ ทีนี้ด้วยอาชีพของคนไข้ซึ่งเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยเขาจะต้องทำงานงั้นพอใส่ไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้สายที่เราเคยใส่ไว้มันก็หัก ถ้าเราทำแบบเดิมแล้วเขาก็ยังต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมเนี่ยมันก็คงจะมีปัญหากลับขึ้นมาอีกเราก็พยายามหาทางช่วยคนไข้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องนะครับกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวรแบบไร้สาย
นับเป็นสถานพยาบาลแห่งแรกในภาคอีสาน และเป็นครั้งแรกของคณะแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่น ที่ได้ทำหัตถการการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจไร้สาย หรือ Micra Pacemaker ช่วยการเต้นของหัวใจชนิดถาวร กระตุ้นหัวใจห้องเดียว ปรับอัตราการเต้นอัตโนมัติตามหัวใจห้องบนชนิดไร้สาย ให้แก่ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นช้าผิดปกติ โดยมีนายแพทย์สุทธิเทพดวงสอน แพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจเป็นผู้ทำหัตถการ และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิรินทร์ อภิยาสวัสดิ์จากภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นที่ปรึกษา ซึ่งผลการทำหัตถการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ดีใจมากๆจะได้ไปเห็นสามีเห็นลูกเห็นหลานต่อไป อยากบอกขอบคุณจ้าซื่อๆ